สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนที่การเพิ่มถูกใจโพสต์นะคะผ่านเว็บไซต์ที่ไม่มีขีดทีเหตุค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์ค่ะจะมีทั้งเพิ่มไลค์นะคะเพิ่มติดตามค่ะและมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์นะคะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะใครที่ไม่มีสมาชิกนะคะมาสมัครสมาชิกก่อนที่ด้านบนได้เลยนะคะและก็กอกรายละเอียดตามนี้นะคะพอกรอกเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมที่ต้องติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะและทำการ กดสมัครสมาชิกได้เลยค่ะหรือว่าจะลงทะเบียนผ่านจีเมลก็เลือกที่ด้านล่างได้เลยนะคะของเราเขามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะทําการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะนี่ค่ะแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานนะคะบริการค่ะเราจะเลือก5 4 3 5นะคะเราก็จะกดเลยที่ช่องค้นหาห้าสี่สมห้นะคะนี่นะคะ5 4 3 5นะคะแล้วก็ทําการเลือกได้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นรายละเอียดนะคะอ่านตรงนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูที่การคัดลอกลิงก์นะคะนี่เลยนะคะเข้ามาที่หน้าเฟซนะคะแล้วก็เลือกกดไปตรงที่เวลาค่ะแล้วก็ทําการคัดลอกนะคะนี่นะคะคัดลอกแล้วนันมามางที่ช่องลิงก์ค่ะปริมาณค่ะเราจะปั๊มอยู่ที่ห้าสิบนะคะห้าสิบไล์ค่าบริการเพียงสองบาทค,คือถูกม,มากๆเลยค่ะกดทําการสั่งซื้อเลยค่ะพอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคําสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะจะมีแจ้งรายละเอียดนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะทางแถบสายมือนะคะจะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมด5ช่องทางนะคะจะเป็นสแกน qr code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะทุกธนาคารนะคะแล้วเราก็นาสลิปนะคะมาวางที่ตรงนี้ได้เลยแล้วกดยืนยันนะคะเง <Cap> <ic aret> ิน Budd <assets> ก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะแล้วก็จะมีเป็นช่องทางองังเปล wallet ค่ะแล้วก็จะเป็นช h i เพ p ์ค่ะ <ecos reconstruction> แล้วก็เป็นใช้เหรียญคริ p t o นะคะก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะต่อมานะคะเราจะพาบดูประวัติการสั่งซื้อนะคะทางแถบซ้ายมือเลยค่ะ นี่นะคะพอกดเข้าไปแล้วนะคะก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นรายละเอียดบริการนะคะแล้วก็เป็นลิงก์ค่ะวันที่แล้วก็เวลาค่ะสถานะขึ้นรอดําเนินการนะคะตรงนี้นะคะเลขออเดอร์นะคะไปใช้เวลาที่จานวนยอดไลค์นะคะหรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะไม่ขึ้นนะคะก็นํารหัสตัวนี้นะคะไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนําเพื่อนนะคะเลือกทางแถบสายมือน,นี้นะคะการแนะนําเพื่อนนะคะ คือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะนี่นะคะแล้วก็ให้เรานําคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะไปส่งให้เพื่อนนะคะหากมีการสมัครนะคะแล้วก็มีการเติมยอดนะคะเราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนํานะคะอยู่ที่ห้าเปอร์เซ็นตนะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูวิธีการตรวจช่วยเหลือนะคะให้เลือกทางซ้ายมือนะคะตรงนี้เลยะคะ่ะตรวจช่วยเหลือนะคะตรงนี้นะคะไว้แจ้งปัญหานะคะกับแอดมินได้เลยนะคะผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะก็เลือกได้เลยแล้วก็ต่อมานะคะเป็นรหัสนะคะเป็นรหัสออเดอร์นะคะก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลยแล้วก็เป็นหัวข้อนะคะที่พบปัญหานะคะแล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะตรงนี้นะคะสามารถแนบรูปได้เลยนะคะแล้วกดส่งตัวนะคะแล้วก็ต่อมานะคะเป็นการคืนยอดนะคะสามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะเป็นการคืนยอดนะคะจะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะที่คืนยอดแล้วก็เป็น ยอดเงินสถานะนะคะแล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะจะเป็นช่องทางไลน์นะคะสามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกได้เลยนะคะจะติดต่อผ่านไลน์แอดก็สามารถคขีกที่ตรงนี้หรือจะเป็นตัวช่วยเหลือก็สามารถคขีกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นคําแนะนํานะคะนี่นะคะเป็นคําแนะนําของบริการนะคะสามารถตรงอันตรงนี้ก่อนได้นะคะก่อนใช้งานนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคําแนะนําของเว็บไซต์นะคะนี่นะคะอ่านตรงนี้ได้นะคะหรือจะกดคลิกติดต่อแอดมินหาตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของไอนะคะนี่นะคะตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะตอนนี้นะคะยอดไลค์ของเราก็ขึ้นขบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะใครที่สนใจคะ่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์ค่ะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ